ดูออกไหมว่าเป็นอะไร
เพ้นเค้กสนุกสนุกหืม อาหารอร่อยอร่อยฟินฟิน มุมถ่ายรูปสวยมาก โย่ทุกคน หญิงได้ข่าวว่าเชียงรายมีคาเฟ่เพ้นเค้กแล้ว เห็นในโซเชียลฮิตกันมากเลย ตอนนี้หญิงอยู่ที่ร้าน T'NE CAFE ค่ะ เป็นร้านที่ค่อนข้างสะดุดตา ใครที่เคยมาบ้านดูเมืองใหม่ น่าจะเคยเห็นนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่ม ร้านหยุดทุกวันพุธนะ เข้ามาในร้านหญิงก็ตรงปี่ไปสั่งอาหารก่อนเลย หิวมากแล้ว ร้านนี้เขามีทั้งอาหาร เครื่องดื่มและของหวานนะคะ เมนูเขาค่อนข้างหลากหลายเลย และช่วงนี้ทางร้านมีเพ้นเค้กให้เราระบายสีเองด้วย ใครที่อยากพาแฟนหรืออยากพาลูกมาทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกัน แนะนำเลยค่ะ เย้ อาหารที่สั่งมาแล้ว จานแรกสปาเกตตี้คาโบนาร่า อืมชีสเยอะมาก
ฟิน
สุดๆ หญิงชอบกินชีสมากเลย หืม เต็มปากเต็มคำ ชีสล้นๆ เมนูที่สอง พิซซ่าหน้า four cheese หู น่ากินมาก กินเลยนะ หืม เอาจริงๆ หญิงว่ารสชาติพิซซ่าของเขาอร่อยเลยทีเดียวค่ะ
แต่ว่าจะเผ็ดๆนิดนึงนะคะ
ชิ้นที่สอง หืม ปกติหญิงเป็นคนที่ไม่กินมะเขือเทศนะคะ แต่มะเขือเทศที่เขาใส่เข้ามา หญิงกินได้สบายเลย มาต่อกันที่เมนูน้ำ หญิงสั่งเป็นโกโก้ร้อน โกโก้ของเขาเข้มข้น เมนูโปรดของหญิงเลย ไปที่ไหนก็ต้องสั่ง เมนูน้ำสุดโปรดของหญิงอีกเมนูก็คือมัทฉะลาเต้นั่นเองค่ะ
อร่อย ชาเขียวกลมกล่อมมาก
กินอาหารเสร็จแล้วต้องตามด้วยของหวาน หญิงสั่งเป็น banana caramel toast และสั่งน้ำมาเป็น prop สำหรับถ่ายรูปด้วย งานสร้างภาพคืองานของเราขาดไม่ได้ค่ะ toast ชิ้นใหญ่มาก ให้เยอะขนาดนี้เพื่อนๆลองทายดูนะคะว่าหญิงจะกินหมดหรือเปล่า หืม กินคำแรกนะคะ หอมคาราเมลมาก หืม
เขาให้เยอะมากเลยนะคะ กินไม่หมด
มาค่ะ กินเสร็จแล้วเรามาถ่ายรูปย่อยอาหารก่อนจะไปเพ้นเค้กกัน มุมสวยเขามีเยอะมากเลยจริงๆ หญิงถ่ายรูปไว้เยอะมากเลย แต่ละมุมเขาจัดไว้ให้สายถ่ายรูปค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ นี่เป็นเซตภาพถ่ายของชั้นล่างค่ะ ถ่ายรูปชั้นแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวหญิงจะพาไปดูบรรยากาศและถ่ายรูปชั้นสองกันนะคะ เมื่อกี้ตอนที่หญิงกินข้าวอยู่ เห็นลูกค้าหลายคนเลยที่ไม่ได้ขึ้นมาชั้นสอง ถ่ายรูปชั้นหนึ่งเสร็จแล้วก็กลับ ใครที่มาที่นี่อย่าลืมขึ้นมาชั้นสองนะคะ ยังมีมุมสวยๆอีกเยอะเลยนะ และนี่คือเซตภาพถ่ายจากชั้นสอง ถ่ายไว้เยอะมาก feel เผลอ feel ใจก็มา นี่หญิงคัดมาให้ดูแค่บางส่วนนะคะ เอาลงทุกรูปไม่ไหวจริงๆค่ะ ถ่ายรูปชั้นสองเสร็จแล้ว เราก็มาต่อกันที่โซนหน้าร้านค่ะ มุมที่หญิงถ่ายแต่ละมุม สายถ่ายรูปอย่าลืมมาตามกันนะคะ หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ก็มาถึงเวลาที่หญิงจะแสดงฝีมือการ paint เค้กแล้วค่ะ
ทั้งหมดนี้กินได้นะติหญิงจะวาดเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
เพื่อนๆคิดว่าหญิงจะวาดรูปอะไร คอมเมนต์บอกหญิงหน่อยนะคะ หญิงอยากรู้ว่าใครจะทายถูกบ้าง วาดไปวาดมาก็งงกับตัวเอง วาดวาดลบๆตั้งหลายรอบค่ะ อันนี้หญิงเร่ง
ค่ะ
speed ให้ดูนะคะ จริงๆ หญิงใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง ไม่ได้วาดรูปนาน ลงน้ำหนักมือไม่ถูกเลยค่ะ เค้กเกือบเละไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถามน้องโต๊ะข้างๆดีกว่าว่าดูออกไหมหญิงวาดอะไร
ดูออกไหมว่าเป็นอะไร ดูออกไหม เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็นภูเขาแล้วก็ท้องฟ้า น้องยังดูไม่ออกเลยอะ
หญิงคงต้องไปฝึกวาดรูปอีกเยอะเลยค่ะ paint เค้กเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องสักหน่อย ถ่ายรูปได้ไม่ทันไรน้องก็กินเค้กแก้เขินซะแล้วค่ะ ส่วนหญิงอิ่มมากแล้ว กินเค้กไม่ไหว ขอห่อกลับบ้านค่ะ วันนี้ทั้งอิ่มและสนุกมาก ได้รูปสวยๆเยอะเลย ไว้หญิงจะแวะมาใหม่นะ บ๊ายบาย